ปล่อยไปคุณคุณก็เฉยๆครับคุณก็ปล่อยไปคุณก็หาใหม่ครับ อันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เอาแล้วนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้กลับนะครับก็สงสารลูกบ้างอะไรบ้างครับอันเนี้ยถึงจะมาปรึกษาครูครับว่าคุณอยากได้กลับครูก็จะช่วยบอกครับว่าวิธีการที่จะทำให้แฟนกลับมาจากคนที่สามเนี่ยทำยังไงนะครับอันเนี้ยอันนี้ครูจะมาช่วยตรงนี้นะครับครูจะมาช่วยตรงนี้ครับแต่เบื้องต้นคุณคิดก่อนครับนะไม่ <laughs> ถ้ามาปรึกษาครูเลยว่าว่าเอายังไงดีเนี่ยครูไม่สามารถตอบได้ครับนะครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันอยู่ที่เหตุและผลมากกว่าครับว่าวันนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่าครับที่จะเอาเขากลับมานะครับมันคุ้มค่าไหมครับคุณก็ต้องมาคิดวิเคราะห์แล้วครับว่าแฟนคุณนิสัยแบบไหนนะครับนิสัยโอเคหรือเปล่าครับนะครับอยู่กับคุณคุณมีความสุขไหมนะครับก่อนที่จะมีมือที่สามคุณมีความสุขหรือเปล่านะครับเขาดูแลคุณไหมครับคุณต้องมาวิเคราะห์มาคิดครับนะครับเขาดู